อาสวัสดีสวัสดีพี่น้องเอ้ยมากินเขาน้ำกันเด้อพีนอ่น้องเด้อกินเขาตอนเพลนพี่น้องหลังจากใบเทียนกับลูกกาวงังยาเนี่พี่น้องลูกกาแล้วเนาะตอนแรงกับเสียดอัปเดตการดำนาเนาะพี่น้องเนาะใบเทียนกับบุเคยดำพี่น้องตั้งแต่โดนนานเลยพี่น้องเลยเพราะว่าใบเทียนบ่เคยมีนาเนาะอันนี้ก็มาซอยมาซอยเวียดเอาเอาคนเนาะมาซอย Mother, đây, chèo mấy chèo mấy. biết chưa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  này chưa biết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  chưa

กลอหุงเพืือกล้วยอะไรไหมอะไรประเภทมอัอนอะไรอยูดูกะสอเจ็นเยคือ่อเบิ้มเล่นต่อนะเคยเคยดัดเด้งของคเลยปะเมนูเมนูจะนตอนเทนวิวาตําหุงด้ใช่ไหมตดตหุงเรแลไงไปหน้า เลยตัวแล้วหนะอยู่นามเบ่อนะอยู่อันไหนอยู่บนเบาหนาที่อบากันะเบาบนกางกันนะเบาบนกางกันนะพี่น้องไข่ไก่อันนี้ไข่ไก่ลูกเด้อพี่น้องเด้อปกติเห็นข้ากินไข่ลูกไข่ลูกกันไข่เป็ดพี่น้องเอลยแต่ว่าตัวนี้มันเป็นไข่ไก่พน้องพี่น้องเนาะนี่ไข่ไก่ลูกใบเทนต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มแล้วก็เอาไปปิ้งดีปิ้งแล้วก็เอาไปมกที่เทาอีโอ้มัดสำานี่ละมันเรือยไปจ่าวันจ่ากูเนี่ยตอนก้อนต้นไรเด้อบ้นจะาจนกเลยอรจ่ารอ่ะอันรจ่ารอะกิดให้กูจ้าอันรอกนี่ดองมะ แซบๆนําบ่สิเตือนพน้องเด้อโอ้มื้อนี้อารมณ์ดีแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่อยากแดดปานใดเนาะมื้อนี้เนาะบรรยากาศก็บ่อยากแดดปานใดบ่แดดเป็นเหี้ยสิเก็บนเเมื่นกลกกาแต่เาพี่น้องตั้งแต่4:00นเนาะมาลกกาพอดีพอดีข้าส11:00นพี่น้องเ

สบายดีขอบใจสบายดีขอบใจแล้วกันแล้วแหละตัวนกตายองทีมออเช็ดเปล่นฉลาลัแตงคืออลรเบสเรืองพระเจ้าทีินคือตัวชามแซนจ่าสินดาต์ตัวไอจอนกูไ่าวนิดไอจ่าคืออไรคจ้าคืออันบนไค่อยข่าห่นไอ่อมวนห่านคือไปหามดไปเลย

tô là chu nè, tô nè tay tôn mặt tuần mặt ớ, khăn chu mặt này mặt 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 còn mặt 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 cái mặt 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 ôi รดเงี้ยเอาวนจองน้ำมันเละถจับัวนเปี้ยงนะาหลังใส่หัเงนยงนจับต้น้าจะดุนี่มองได้ย่หอนยยา่้อาเนยาไดอไอ้ลุด้ามากระังเาเมก็แน่นกระจังแได้ไมกระจัง Rồi móng mua móng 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 rồi. móng móng là móng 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 đi móng anh mình móng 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 điên móng móng này móng

Venu như người bay nga phục chắp up ngủ, anh em biết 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 rồi sốt ho hoa hoa hảo hảo bị hảo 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 thịt hảo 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 hà hảo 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 กาว่นหนึ่งมงไปในมงซามซีนาทีนะัเจ้าเออองเราก็มาสักอิ่มมัดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือสองคนสองคนกินหิวแห้งเริ่มเวียกตั้งแต่สี่โมงเสาร์พี่น้องก็เลยว่าบริกินเขา กินดื่มกาแฟหน่อจอกนึงแลวก็ดื่มกินข้าวพี่น้องดื่มกินข้าวเอิเมแวเ่ยเครื่องละกี่หรือว่หมดหนาวยุบเลยเลยแล้วาจะเปียกห้ามไม่ต้องเลยจะเจะไปกูไปกลไปกูไปกูไป